อ่ะเริ่ม เอาแมนบอกดิสวัสดีครับชาวโซเชียลแท็บ
สวัสดีครับชาวโซเชียลแคป
สวัสดีครับ
นี้เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราถ่าย ให้คนถึงคนมาคนแรกให้มันดูนะ ว่าไงแบ็คได้ข่าวรถนายแรงไหมเหรอ ได้ข่าวว่าเจ๋งจังเลยในหน้าท้ายงานรถเราเนี่ย ได้คนแรงนะเจอกับโนโวเราได้นะ ซีโน่ก็ได้รับได้หมดถ้ารถนายแรงจริงนะ หาได้ ยังไงก็ได้
รถยังนาย
รถจากนายนะโอ้แม่งขนตูดยังไม่ลุกเลยนั่งอ่ะ นายเรานั่งรถเรานี่แล้วนายจะรู้ว่าขนตูดอะ เสียวไปยันดากอ่ะ โอ้โห
เราอะยังไม่หายเหม็นแล้วเรากินนายเลย
รถนายนะ แหมไม่ได้ขี้อ่ะไม่ได้ขี้อ่ะแหม รถแหมได้โอ้โหเจ๋งจัดเลยรถโอ้โหอยากจะเอารถเราไปลองให้เหลือเกินว่ะ แล้วแรงจัดอ่ะ
เราอยากเจอที่ไหนเจอได้ที่ไหน
อยากเจอนะถ้ารถนายอยากเจอรถเรานะ เจอกันได้ทุกสามแยกอะทางสามแพร่งอะมาได้เลย เจอได้ทุกที่ ขอให้บอกถ้าอยากเจอ จะเอาอะไร จะแข่งอะไรมีหมดเอน่าโนวา โซ หรือจะเอาได้ประกบได้ก็ได้
จักรยานนี้
จักรยานใส่เครื่องยนต์ก็มีนายจะเอามา ถ้าจะเอาอ่ะให้บอกไปหาเราที่สามแยก เดี๋ยวเราจะคอย บอกมาเลยรถเพื่อนนายคันไหนแรงๆนะคันไหนแรงๆอ่ะมาได้หมด เอาให้ได้หมดรถอ่ะให้แรงแรงๆอ่ะขอให้แรงอ่ะถ้าไม่แรงไม่ต้องเอามาดีกว่าไม่อยากแข่งอ่ะเปลืองน้ำมันเราอ่ะพ่อเราไม่ได้ผลิตนะเว้ย เราไปซื้อเขามา แล้วอยากจะรู้ว่ารถนายมันแรงจริงหรือเปล่าโอ้เห็นแป๊ดไปแป๊ดมาได้ข่าวอ่ะมีแต่คนว่าโอ้ยแบ็ครถแรงแบ็ครถแรง แหมรถเราอ่ะแรงกว่านายเราไม่อยากออกเปิดเผย เบรกเราขี่เราไม่มีเลยรถนายมีทำไมต้องใช้เปลือง แหมใช้ตีนเบรกดีกว่าอย่างเรานี่ตีนเตือนหมดแหมเรายังไม่โชว์เลยไอ้โด
ลาตอนจบพอไงดีวะเดี๋ยวพอแค่นี้เดี๋ยวพอแค่นี้มันดีไม่ชอบอะไรเงี้ยออกอย่างเงี้ย
โอ้ เดี๋ยวเราไป modify รถก่อนนะ รถนายแรงจัดอ่ะเดี๋ยวรถเราสู้ไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวเราพักไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยเจอกันที่สนามดีกว่านะถ้ารถแรงจริงเนี่ยเจอได้ อย่าลืมนะสามแยกดูเสื้อเราเด็กไหนดู แล้วนายจะรู้เราแรงจริงโอเคแค่นี้แหละบายจุ๊บจุ๊บ